เคยไหมครับที่นอนนอนอยู่แล้วแขนขากระตุก หรือบางทีก็รู้สึกว่าเราตกจากที่สูงวูบเราไปดูกันว่าอาการนี้เกิดขึ้นจากอะไร ถ้าพูดถึงอาการนี้ในเรื่องของการนอนนะครับ ระหว่างที่เรานอนหลับเนี่ยอัตราการเต้นของหัวใจ อัตราการหายใจและอุณหภูมิร่างกายเราเนี่ยจะมีอยู่ในอัตราที่ลดลง ระหว่างนั้นเนี่ยระบบประสาทในร่างกายของเรานะครับ เกิดการเข้าใจผิด นึกว่าร่างกายของเราเนี่ยกำลังจะหยุดการทำงาน หรือระบบการทำงานในร่างกายเรากำลังจะล้มเหลว เลยปลุกเราขึ้นมา ผ่านวิธีการทำให้เรากระตุก หรือทำให้เรารู้สึกว่าตกจากที่สูงวูบเพื่อเป็นการปลุกเราขึ้นมา เพื่อให้ร่างกายกลับมาทำงานอีกครั้งครับ มากไปกว่านั้นนะครับ ยังมีอีกหลายปัจจัยและหลายสาเหตุมากที่ทำให้เรารู้สึกว่ากล้ามเนื้อแขนขากระตุกระหว่างการนอน ไม่ว่าจะเป็นการที่เราก่อนนอนเกิดการเครียดการพะวงทำให้เรานอนไม่หลับ สมองเราเลยสั่งงานให้เราปลุกขึ้นมาเพื่อเคลียร์ปัญหานั้นอีกครั้ง หรือบางทีอาการแขนขากระตุกระหว่างการนอนนะครับ ก็เกิดจากการที่กล้ามเนื้อบริเวณแขนขาและส่วนต่างๆของเราตึงจนเกินไปทำให้ระหว่างนอนเกิดการดีดตัวขึ้นอย่างกระทันหันครับ และการที่กล้ามเนื้อของเรากระตุกด้วยความเร็วเนี่ยบางคนก็ถึงขั้นกับเป็นตะคริวได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ทานยาเพื่อรักษาโรคซึมเศร้าหรือยานอนหลับนะครับ อาการแขนขากระตุกเนี่ยก็เป็นผลข้างเคียงจากยาเหล่านี้ได้เช่นกันครับ อีกหนึ่งอาการน่าเป็นห่วงซึ่งเป็นโรคแฝงนะครับที่มากับอาการแขนขากระตุกนั่นก็คือ คุณอาจจะเป็นโรคเบาหวานโรคมีปัญหาเกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองไม่ว่าจะเป็นตีบแตกตัน หรือภาวะไตวายครับ รู้อย่างนี้แล้วนะครับ ใครที่มีอาการนอนแขนขากระตุกถี่ขึ้น หรือว่าแรงขึ้นนะครับ ก็อย่านิ่งนอนใจลองพบแพทย์เฉพาะทางไม่ว่าจะเป็นทางด้านศูนย์นิทราเวชหรือทางด้านการนอนหลับ พบนักกายภาพบำบัดเพื่อตรวจสอบว่ามีกล้ามเนื้อส่วนไหนตึงหรือเปล่า หรืออาจจะต้องเข้าเช็คร่างกายตัวเองนะครับว่าเรามีรอยโรคหรือว่ามีโรคอะไรที่ส่งผลให้มีอาการเหล่านี้หรือเปล่าครับ ใครที่นอนนอนอยู่แล้วแขนขากระตุกจนรู้สึกว่าเป็นตะคริวที่น่องนะครับ อยากได้ท่ายืดคลายกล้ามเนื้อนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง และก็ไปดูในคลิปถัดไปได้เลยครับ